สุดยอดรถกระบะที่คนไทยพูดถึงนี่เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้เลยค่ะ ก็นั่นก็คือ Hilux Revo นั่นเอ
ใช่
ง เขาบอกว่าเวลาซื้อรถกระบะเนี่ยมันจะต้องดูช่วงล่าง นอกจากดูเครื่องยนต์แล้วต้องดูช่วงล่างนะคะที่แบบเอาแน่นๆนะเวลาขับเดินทางไกลจะได้ปลอดภัยเป็น
อืม ค่ะ
Superflex ค่ะ Suspension ระบบช่วงล่างใหม่ แกร่งขึ้น นุ่มขึ้น แล้วก็ทรงตัวได้มั่นใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปทดลองขับกันดูเนาะ
ได้ค่ะพี่โบ
ว่าจะมั่นใจขนาดไหนว่ามันจะแกร่งขนาดไหน ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวตามพวกเรามาเลยค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปขับทดลองขับโชว์อยู่ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ สองจุดสี่ ลิตร ถูกต้องไหมครับ
ครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ตัว สองจุดสี่ นะครับผมอ่าอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมก็ถือว่าการขับขี่ของเขานะครับผมปรับปรุงขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับผมระบบเกียร์ระบบเบรกนะครับผมอ่าเบรกของเขาก็จะนุ่มขึ้นระยะเบรกก็สั้นขึ้นด้วยนะครับผมอ่าเบรกได้มั่นใจยิ่งขึ้น
คือเบรกหนึบปึ๊บปั๊บเลยนะ
ใช่ครับผมเป็นเครื่องยนต์ของ จี ดี Super Power ตัวใหม่นะครับผมอัตราเร่งถือว่าดีขึ้นมากนะครับผมได้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผม ช่วงล่างด้านหลังนะครับผมปรับ ออกแบบมาใหม่เป็นแบบ Superflex นะครับผม Suspension นะครับผมอ่ามีการชักแหนบออกจากเดิม ห้า แผ่นเหลือแค่ สาม แผ่นนะครับผมเหล็กเป็นเหล็กเกรดสูงนะครับผมอ่าอ่าสามารถอ่าเขายังนุ่มนวลอ่าเพิ่มความนุ่มนวลของตัวรถมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังสามารถอ่าบรรทุกของได้เหมือนเดิมยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมครับผม
อืมถึงแม้จะออกไปแล้ว
ครับผม
แต่ก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมนุ่มนวลเหมือนเดิม
ใช่
รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสุภาพสตรีขับจะเป็นไงคะน้องบีม
ถ้ามันเกียร์ออโต้ตัวเนี้ยถือว่าขับขี่ได้แบบสบายมากนะผมระบบเกียร์ของเขานะผมเป็นเกียร์แบบออโต้นะผมหก
ค่ะ
speed นะผม
ค่ะ
สำหรับท่านชายที่อยากเล่นเป็นเกียร์แบบเกียร์
ค่ะ
manual หรือว่าธรรมดาก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน
อืม
ในเริ่มในตัวเกียร์ออโต้นะครับผม
ค่ะ
เกียร์ออโต้ตัวเนี้ยเป็นเกียร์ที่แบบปรับเกียร์ได้แบบ smooth มากนะผมสำหรับลูกค้าที่อยากรู้ว่าระบบเกียร์ของโตโยต้าเป็นไงนะผมเรียนเชิญมาทดลองขับได้ที่โตโยต้าสุวรรณภูมินะครับผมหรือว่าสาขาแต่ละสาขาของโตโยต้าสุวรรณภูมิได้นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ จริงๆแล้วในรุ่นนี้เนี่ยเขามีปุ่มที่ทุกท่านสามารถปรับโหมดนะคะในเรื่องของการขับขี่ได้นะคะอ่ะซูมปุ่มลงมาเลยจะมีทั้ง Eco Mode นะคะสำหรับขับแบบประหยัดนะคะแล้วก็ Power Mode สำหรับการขับแบบลุยๆนี่
เดี๋ยวผมจะให้ดูวงเลี้ยวแคบของตัวรีโว่ตัวนี้นะครับผมว่าวงเลี้ยวแคบสุดขนาดไหน
ค่ะ ถนนตอนนี้เป็นถนนแบบสามเลนนะคะทุกคน นี่
อันนี้ผมชิดขอบในนะครับ
ชิดขอบในสุดเลยเนาะ ดูรัศมีการเลี้ยวปรึบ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 ดูซิว่าเราจะเลี้ยว นี่ อุ้ย พอดี นะคะ ไม่ชนขอบฟุตบาท <laughs> นะคะเลนที่สามคือประมาณสองเลนหน่อยๆ
ครับผม
นะคะตอนนี้เราก็ถึงกันที่โชว์รูมของ โตโยต้าแล้วนะคะเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากทดลองขับนะคะมาดูว่าช่วงล่างเนี่ยมันแน่นมันแกร่งมันหนึบขนาดไหนต้องมาลองด้วยตัวท่านเองเนาะ
ใช่ค่ะพี่โบ
เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่แล้วมาเจอกันที่โตโยต้าสุวรรณภูมิค่ะสวัสดีค่ะ